ชมชัดๆภาพใหม่ของน้องเอบิเกล ชาวเน็ตลงความเห็นเหมือนคนนี้มาก ออกมาลืมตาดูโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาสำหรับนักแสดงสาวชื่อดัง ชมพู่อารยาพร้อมกับตั้งชื่อว่าน้องแอบิเกล ท่ามกลางความยินดีของคนในครอบครัวตลอดจนคนในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนๆที่ทราบข่าวก่อนหน้านี้หลังจากที่แม่ชมพู่นั้นลงภาพใบหน้าของลูกสาวให้ได้เห็นกันชัดๆ หลายคนต่างลงความคิดเห็นว่าหน้าเหมือนพี่พายุมาก ซึ่งแม่ชมเองนั้นได้บอกว่าน้องเอบิเกลนั้นมีความเป็นฝรั่งปลายผมสีทอง และภาพล่าสุดที่ทางเอคเคาอินสตาแกรมโพลีพลัสยาไถ่นำมาลงนั้นเป็นภาพหน้าตรงของน้อง โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าสวัสดีค่ะพี่ๆวันนี้หนูเหมือนใครคะแฮชแท็กแอบิเกลจอมิดแมททีเรียลเกิร์ล not Miss Ruth โดยมีแฟนคลับมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า เหมือนพี่ชายทั้งสองเลยแฮชแท็กแอบิเกล มุมนี้เหมือนพี่สายน้องสาวคือส่วนผสมของพี่ๆทั้งสองคนเลย หลงแล้ว มุมนี้เหมือนพี่สายเตะตอนหลับตาเหมือนยุ น้องน่ารักมากๆค่ะปากเหมือนพี่สายฟ้ารวมกันแล้วเหมือนพี่พายุค่ะ รูปนี้เหมือนพี่สาย เหมือนทั้งสายฟ้าและพายุรวมกัน ตอนลืมตาเหมือนพี่สายฟ้าพอหลับตาเหมือนพี่พายุปากเหมือนพ่อน็อตสายตาเหมือนแม่ชมค่ะ เหมือนคุณย่าพี่ยุพี่สายฟ้าปนกันเลยค่ะ